สวัสดีครับผม มาครับ วันนี้เราอยู่กับไอ้หนุ่มไวไฟนะครับผม เกษตรพัฒนา ปากกว้างสามเมตรห้าสิบ เครื่อง เจ โอ แปด ซี โบ สองร้อยหกสิบแรงม้านะครับผม ตัวเดิน สิบสอง เอช ที โอ้ จวด บอกได้คำเดียวนะครับโคตรจวดอ่ะ โอ้ปากคอนี่คล่องมากเลยครับ ดูดิ ตอนนี้อายุอานามน่าจะ หลายปีแล้วแหละครับดูจากการใช้งาน ไอ้หนุ่มไวไฟแฮมโก้ เอา ดูปากเขาดิครับกว้างสามเมตรห้าสิบ เหลือๆเลยอ่ะ แป๊บเดียวอ่ะ ใหญ่ๆอย่างนี้ได้งานจังเลย เอา เจอข้าวตั้งด้วยครับผม จัดไปลูกพี่ มาแล้วมาแล้ว ปากคอคล่องมากเลย อ่ะดูกันหน่อย ข้าวตั้งๆแบบนี้สบายเลยอ่ะ ปากกว้างปากมันกว้างอ่ะแป๊บเดียวนะครับผม เดียวเนี่ย ดูดิ จะเสร็จแล้วแปลงนี้นะแป๊บเดียว โอ้โห สีรถกับสีรวงข้าวสีเดียวกันเลย โคตรด่วนอ่ะ อ่าด่วนเข้าตั้งด่วนเข้าตั้งไม่ใช่ด่วนเข้าล้มนะ โอ้สุดจัดจริงๆคันนี้ นี่แหละเขาบอกว่าถึงจะแก่แต่ก็ยังมีไฟนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้หนุ่มไวไฟไง <laughs> แก่แค่ไหนก็ไวไฟนะครับผม เพราะว่าชื่อเขาก็ไอ้หนุ่มไวไฟ เอา เจอกับเพทาย Channel หน่อย จะเร็วแค่ไหน โอ้ก็ถือว่าเอาเรื่องเลยนะครับผม โอ้แป๊บเดียวอ่ะเสร็จแล้ว อย่าหันตูดมาทางผมนะ เออแกเลยลูกพี่ ดูดิปากกว้างสามเมตรห้าสิบแป๊บเดียวนะครับผม เอา เจอกันหน่อย ฉีกออกไปทางโน้นแล้ว เอา คุณ โอ้ ยอดจริงๆ เอา ลมตีกลับแล้วเอา ตายตายตาย เอา ลมมันตีกลับ อ่ะ แปลงนี้ใช้ใช้เวลาเกี่ยวสิบนาทีนะครับเนี่ย รวมกับเปิดแปลงด้วย เอ โอ แปด ซี สองร้อยหกสิบแรงม้าพลังเทอร์โบ โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไปไหนต่อแล้วพี่ เอา ไปแล้วไปไหนอ่ะเอา <laughs> เออ เขาจะพาเราไปไหนเนี่ย โอ้ปีนเหรอ เออ อ่าครับเปิดแปลงใหม่แล้ว โอ้ฝุ่นไหม ฝุ่นกับลมนี่สุดยอดเลย เข้าตาเลยเนี่ยโอ้โหเต็มเต็มเลย มาแล้วครับผม เปิดแปลงเสร็จแล้ว ดันอย่างเดียวเข้าตั้ง โอ้โห บอกเลยนะครับคันนี้ไอ้หนุ่มไวไฟเนี่ย ไวไฟสมชื่อจริงๆ สมกับชื่อเขาเลยนะครับไอ้หนุ่มไวไฟ ไวไฟจริงๆ ถึงจะแก่แต่ก็ยังมีไฟนะครับเพราะว่าชื่อเขาชื่อไอ้หนุ่มไวไฟ <laughs> อ่า โอ้อยู่ใต้ลมอีกแล้วผม เข้าตาไปแล้วหนึ่งดอก คันมากเลยอะเฟือง ฟางข้าวเนี่ยคัน อ้าวมาดูข้าวตั้งหน่อยครับจะเป็นยังไง โอ้ โอ้เต็มเต็มผมเลย เอาจวดลูกพี่จวด จวดหน่อยจวดหน่อย โอ้โห ด่วนจริงๆอ่ะ โอ้โหสุดจัด โอ้โหแรงดีจริงๆ เจ โอ แปด ซี บู สองร้อยหกสิบแรงม้า <coughs> เอาเขาจะมาทางไหน มาทางนี้หรือเปล่า กลับลำมาทางนี้หรือเปล่า ไม่กลับ โอ้โหเสียใจจริงๆเลย <coughs> นะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาถ่าย รถเกี่ยวไอ้หนุ่มไวไฟนะครับผม แล้วก็เป็นปีแรกด้วยที่มาถ่ายรถเกี่ยว อ่ะ ผิดถูกยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม แต่เวลาถ่ายรถเกี่ยวผมจะพูดเป็นภาษากลางนะครับ เพื่ออรรถรสในการรับชม โอ้ย สายด่วนของจริง แป๊บเดียวอ่ะดูดิ สายด่วนของแท้ อ่ามาดันกันหน่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รถก็แรงคนขับก็คล่องนะครับ สุดจัดจริงๆ ไปแล้ว ปากคอนี่คล่องมากเลยครับไอ้หนุ่มไวไฟ โอ้ยเห็นรถใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ สุดจัดเลย ถ้าคันใหม่ๆมันจะเป็นยังไงเนาะเนาะ ขนาดเก่าก็ขนาดนี้เลย ถึงจะแก่แต่ก็ยังมีไฟนะน้อง เพราะพี่ชื่อไอ้หนุ่มไวไฟ เกษตรพัฒนา โลโก้ข้างหลังเขียนคำว่าแทมโก้ อ้าว ยังไง ยังไงลูกพี่ กลับอีกเหรอ มาดิเรามาดิ ดวลกันสักตั้งหน่อย มาแล้ว มาแล้ว โอ้ สุดจัด โอ้ วิ่งหนีรถเกี่ยวจะล้มอยู่แล้วแหละ โอ้สุดยอดจริงๆปากกว้างมาก ฟังเสียงเทอร์โบดิ โอ้โห แปลงนี้เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ เศษๆนะ แป๊บเดียว ไร่หนึ่งเกี่ยวประมาณสิบห้านาทีอะ สุดยอดจริงๆ อ่าผม เหลืออีกสองรอย โอ้โห ด่วนจริงๆเลยอ่ะดูดิ <coughs> วิ่งยังยังกับพายุ ตัวเดินสิบสอง เอช ที เจ โอ แปด ซี สองร้อยหกสิบแรงม้าพลังเทอร์โบ ปากกว้างสามเมตรห้าสิบ ผมรู้แค่นี้แหละ เพราะว่าเขาบอกผมแค่นี้ <laughs> เอาเรียบร้อยครับผม อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจะไปถ่ายกันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ